วันนี้เรากลับมาใน part ที่ 2 กันเลยนะครับผมกับวันจริงอีก 1 ชั่วโมงนะครับผม แล้วเป็นวันจริงที่ผมต้องปล่อยพอดแคสต์ตัวที่ 4 แล้วนะครับผม วันนี้ผมก็จะไปด้วยความรวดเร็วเลยละกันนะครับผมว่า prop ประจำฮาโลวีนของเราเนี่ย ทั้ง 3 ต้นนี้ <coughs> มีหน้าตาเป็นยังไง มีอะไรยังไงอย่างไรบ้างนะครับ <laughs> ขำไอเนี้ยมากเลยอ่ะ มันไม่มีอะไรเลย มีแต่เสียง แต่อันเนี้ยยังดีหน่อยนะ เจ้าฟักทองเนาะ แต่ถ้าเรากดไปเฉยๆ มันจะ นี่เนี่ย <laughs> มันแน่นอนล่ะครับผมกด prop พืชฮาโลวีนเราเล่นอย่างนี้ เรามารีวิวพืชประดับน้ำธีมฮาโลวีนนั่นเองนะครับ เย่วันสุดท้ายแล้วด้วย <laughs> วันสุดท้ายแล้วด้วยนะครับผม เราก็จะไปด้วยความรวดเร็วเลยละกันนะครับผม ไปด้วยความรวดเร็ว ความเร็วเหนือแสง อย่า The Flash เวอร์ไปไหม <laughs> โอเวอร์มากฉัน พืชประดับน้ำต้นแรกที่เราจะประเดิมเลยนะครับ และเป็นต้นแรกที่ผมได้ พืชประดับน้ำธีมฮาโลวีนต้นแรกที่ผมได้นะครับ ก็นั่นก็คือ ต้นนี้นั่นเอง ต้นนี้นะคะมีชื่อว่า Celestial Corn นั่นเองนะครับผม เป็นต้นไม้ที่ดูเหมือนขนมมากเลยทุกคน นี่ไง เหมือนขนมเพราะอะไร ตรงข้างบนนี้ <laughs> ก้านยื่นของมัน มันเหมือนแบบ มันเหมือนลูกกวาดมาก เหมือนขนมมากเลย แต่ใบไม้นี่คือ สร้างสรรค์ดี สร้างสรรค์ดีนะครับ ให้คะแนนความสร้างสรรค์เลยเนาะ <coughs> Special Seasonal นะครับผม มาดูเสียงมาดีกว่า น้องมีเสียงไงบ้างเอ่ย ขอโฟกัสลำโพงนะครับ ก็ไม่ได้ต่างจากพืชอื่นเลยนะครับ ที่เป็นเสียงอย่างนี้เนาะ ไม่ได้ต่างกันเนาะ เปลี่ยนแค่รูปลักษณ์ภายนอกแล้วก็เอฟเฟกต์เท่านั้นเองนะครับผม สำหรับ Celestial Corn นั่นเองนะครับผม Celestial Corn พืชประดับน้ำธีมฮาโลวีนต้นที่ 2 ที่ผมได้นั่นก็คือ Spook O' Lantern นั่นเองนะครับผม เป็นพืชประเภท Popper นั่นเอง Popper นั่นเองนะครับ ก็คือพืช Popper นี่คืออะไร คือพืชที่มันจะอย่างที่คลิปที่แล้วผมบอกอธิบายไปแล้วนะคะ ว่าจะเป็นพืชประเภทที่มันจะมีลูกจะงอยของมันออกมาอย่างนี้ พอเรากดไปที่ตัวลูกของมัน น้องเขาก็จะ drop หอยสีทองเปลือกหอยสีทองให้อะไรอย่างนี้เนาะแต่อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่า มีพืชประดับน้ำต้นไหนที่ drop เพชรพระจันทร์เสี้ยวสีเขียวไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะว่ามีหรือเปล่า ถ้าให้ผมเดาอ่ะน่าจะมีอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้นะ นี่ Spook O' Lantern นะครับผม ได้ตั้ง9ต้น นี่นะครับเอฟเฟกต์เนาะเอฟเฟกต์ดูคล้ายๆกับเจ้าต้น คล้ายกับเจ้าน้อง Celestial เลยแต่ว่าจะมีเสียงหัวเราะเติม เปลี่ยนหลายอย่างมากก็คือเปลี่ยนทั้งเสียงเอฟเฟกต์ CG อะไรเอ่ยใดเปลี่ยนทุกอย่างเลยนะครับ นี่ มันจะมีเสียงหัวเราะของแบบ ของเจ้า Jack O'Lantern จิเวอร์ชันน่ารักหัวเราะออกมาด้วยนะครับทุกคนดูนะ เห็นไหม เอฟเฟกต์ก็เปลี่ยน CG ก็เปลี่ยนเสียงก็เปลี่ยน โหน่ารักมากเลยอ่ะ คือ แม้แต่ธีมฮาโลวีนก็คือ กลายเป็นของน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยคือเจ๋งมากเลยนะ นี่ดูไม่น่ากลัวด้วยเนาะ อ๋ออีกอย่างหนึ่ง ถ้าเรากดเจ้าน้องไปแล้วเนี่ย แล้วเผลอกดแบบนี้ ตอนที่ลูกของน้องยังไม่พองเต็มที่เนี่ย เราจะไปเกเพียงแค่การแบบ กดเพื่อให้น้องหัวเราะเฉยๆ เพื่อให้น้องหัวเราะเฉยๆนะ นี่ 6:09 น.เร็วไหมล่ะ <laughs> ยังไม่ทันกี่นาทีเลย มาพืชต้นสุดท้ายดีกว่า <coughs> พืชประดับน้ำต้นสุดท้ายที่ผมได้นั่นก็คือ บูกี้บูนั่นเองนะครับผม ชื่อต้นนี้ก็คือแบบโอ้โหหน้าตา พออยู่ในเกมนี่คือน่ารักมากเลยนะน่ารักแต่ถ้าเป็นตัวจริงนี่ไม่ผมขนลุกสู้แล้วนะ ถ้าเจอตัวจริงเนี่ย รูปลักษณ์ของน้องนี่ก็คือเป็นรูปผีลอยสูงขึ้นมาเลยแล้วก็มี กลีบเลี้ยงและต้น อยู่ด้านล่างของน้องหมดเลย ข้างบนก็จะมีตัวลอยเหมือนอย่างนี้หมดเลยนะครับ เรามาดูเสียงน้องกันดีกว่า เสียงของน้องเนี่ยก็จะเหมือนกับเจ้า Spook on Lantern เลยนะครับผมแต่ว่าเรา ถ้า กดครั้งแรกเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้ยินเสียงอะไรนะครับผมแต่ถ้าเราเมื่อเรากดรัวๆเนี่ย มันจะ น้องก็จะหัวเราะออกมารัวๆตามความเร็วที่เรากดนั่นแหละครับ น่ารักดีนะครับ แต่ถ้าเจอของจริงนี่น่าจะหลอนพอสมควรเลยนะ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับเกม Super Starfish นะครับกับการ คลิปที่แล้วเราได้รีวิว น้องตัวนี้ น้องโบนี่ปลาเอ็กซเรย์อินเดีย และพืชประจำธีมฮาโลวีนทั้ง 3 ต้นนี้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมกัน Gunnie Mysatic เยอะๆด้วยนะ ก็ Happy Halloween Fantasy of Dreams ทุกคนด้วยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมกัน Gunnie Mysatic เยอะๆด้วยนะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดพอดแคสต์ตัวที่ 4 ของ Channel Gunnie Mysatic นะครับ ที่มีชื่อว่า Happy Halloween 2024 นะครับผม ก็ติดตามพอดแคสต์ใหม่ของผมด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย ว้า ไปละ